สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ KIDKUNG EXPERT Mining นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับในการแฟลชการ์ดนะครับของ RX ห้าแปดศูนย์ นะครับอ่าตอนนี้เราก็ประกอบ rig ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ ก็เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนจะประกอบ rig ก็จะได้ประกอบกันเป็นได้เลยนะครับ ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เริ่มจากนะครับ ตัวนี้นั่นก็คือตัวชุด riser ของเรานะครับ ก็คือจะ plug in ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็จะประกอบด้วยตัวเมนบอร์ดนะครับที่สามารถ run ได้ทั้งหมด หก GPU ด้วยกันนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยตัว CPU นะครับ CPU เราจะเป็นตัว Core ไอ ห้า นะครับ แล้วก็จะมี Power Supply Sahara หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ <coughs> จะมีการ์ดจอนะครับ เป็นรุ่น RX ห้าแปดศูนย์ ทั้งหมดเลยนะฮะ ด้วยกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ เอาใหม่ ทั้งหมดด้วยกัน หก ใบนะครับ ก็ จะประกอบด้วยนะฮะตัว RX ห้าแปดศูนย์ Gigabyte นะครับ ห้า ใบ แล้วก็มีนะครับลูกโทนมาตัวหนึ่งก็คือ Sapphire นะครับ Sapphire Nitro RX ห้าแปดศูนย์ เหมือนกันนะครับหนึ่งใบ ซึ่งเราจะต้องทำการแฟลชการ์ดจอก่อนเพื่อ นะครับให้การ์ดจอนั้นสามารถ run ได้ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แฟลชการ์ดจอนะครับ การ์ดจอจะ run แค่ประมาณ แปดถึงสิบ หรือ สิบสอง ราวๆนี้จะอยู่แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการแฟลชการ์ดจอก่อนนะครับ ทีนี้องค์ประกอบเพิ่มเติมนะครับ ก็คือในตัวอุปกรณ์เนี่ยหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีพวก power switch ตัวเคสนะครับ แล้วก็จะมีพวก riser ตัวที่ติดตั้งอยู่กับตัว การ์ดจอนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ เราก็อย่าลืมติดต่อพ่วงนะครับ ในส่วนของตัว power supply นะครับ ของตัวการ์ดจอตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักๆของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว RX ห้าแปดศูนย์ นะครับ แอบให้ดูข้างบนนะครับ ข้างบนจะเป็น RX อ่าจะเป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะรีวิวในส่วนของตัว หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นอุปกรณ์คร่าวๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง on กันว่าตอน on หน้าตาของตัวเครื่องแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ครับผม ตอนนี้เครื่องก็ติดแล้วนะครับผม อ่าครับ โอเคครับ นี้เดี๋ยวเราก็ ต่อจากนี้นะฮะเราก็จะเริ่มเราจะต้องเข้า Windows ก่อนนะครับ เพื่อทำการแฟลชการ์ดจอนะครับ ผ่านตัว Windows นะครับ อ่านะครับ
เมื่อกี้ก็คือหลังจากที่เราแฟลชการ์ดทั้งหมดหกใบเรียบร้อย
หกใบแล้วครับ
อ่าเราก็มาทำการเช็คนะครับ
ครับ การ์ดเราก็จะหายไปใบหนึ่ง
ไม่ใช่
<laughs> ก็ไม่หายนะครับ ก็คือครบ
อ่าเราก็กดเข้ามาเช็คอ่า
เราตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นครบ
ก็จะเห็นว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค
มีการ์ด อ่าทั้งหมดหกซึ่งหกใบนี้เราแฟลชเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าโอเค
หกใบเรียบร้อย โอเคครับ
ต่อไปเราก็จะ
rig เนียนๆ
ไปดู
ครับ
ขั้นตอนของการทำตัว Linux
โอเค
อ่าซึ่งเดี๋ยว อี พี ต่อไป
อ่าเราไปดู
เราถึงมาพูดเดี๋ยวคลิปมันยาว
กันต่อ โอเค
อ่า
อันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ
โอเคครับ
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รับรองว่าเราไม่เคยกักนะครับ เรื่องข้อมูลเราสอนเพื่อนๆทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าตอบไม่ทันก็ไปที่ Line แอดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากช่อง KIDKUNG EXPERT Mining แล้วก็ช่อง เจ พี เอ็กซ์ เอ ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้วันนี้มาจุกมานะครับหันไปถ่ายหน้าตัวเองนิดนึงเลย <laughs> อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ เจ พี เอ็กซ์ เอ นะครับมี KIDKUNG EXPERT Mining นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ เอ้หกใบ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 
จากที่เราเอาตัว Linux มาเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ใน Linux เราใส่อีเมลไปเรียบร้อยแล้วเราก็ถอดตัวฮาร์ดดิสก์ออกแล้วเราก็เปิดเครื่อง
โอเค เปิดเครื่องนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องกลับมานะฮะ ในส่วนของตัว หน้าจอก็จะเริ่มรันเข้าสู่ DOS นะครับ เมนบอร์ดเราใช้ของ Colorful นะครับ งานนี้นะครับ เนี่ยฮะ มันจะวิ่งเข้าที่ตัว Linux อัตโนมัติเลย Ubuntu นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวทางฝั่งผมเองจะต้องสลับนะครับ มาที่ Simple Mining นะฮะ อ่า เพื่อจะกด Add Rig เข้าไปนะครับ จริงๆเราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวผมต้องสลับมาเพื่อ Add Rig ตัวนี้นะครับ ให้ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเลยกันละเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ โอเคครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็เมื่อกี้ตัว rig เรารัน Linux ขึ้นมาแล้วนะฮะ อยู่ตามหน้าจอนี้เลย มันก็สแกนหา อ่า ไอ พี address แล้วนะครับ ตอนนี้ rig เราจะเข้าไปหาผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ยังไม่ให้เปิดชุดคำสั่งให้ add rig ตัวนี้เข้ามาในเหมืองผมนะครับ ซึ่งทางฝั่งผมอาจจะต้องเข้าไปที่ Simple Mining ผมก่อนนะครับ ตามนี้ ซึ่งผมจะเปิดให้ rig ตัวนี้เข้ามาที่อ่า Simple Mining ผมด้วยนะครับ ผมจะต้องทำการกด add rig นะครับ กดเข้าไปนะครับ ซึ่งเขาจะบอกเลยว่าเราจะ allow rig นะครับ available account นะครับ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า นาทีนะครับ แล้วกด allow rig เข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้เวลา นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ซึ่งหมายถึงว่าใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนี้เราจะต้องกด add rig เข้าไปนะครับ Rig ก็จะลิงก์กับเหมืองของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นเห็นไหมครับ จะมีแค่ rig ที่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวพอมันขึ้นปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ rig กำลังไอตอนนี้เหมืองกำลังโหลดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่า no name นะครับ เดี๋ยวเรามารอกันนิดนึงว่ามันจะขึ้นขึ้น no name เมื่อไหร่ ก็ใช้เวลาประมาณสักภายในประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ rig ก็จะขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเรากดตรงนี้นะครับ add rig รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมืองนะครับของ rig ตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับเนี่ยฮะ rig ตัวนี้นะครับ rig ตัวนี้ก็จะวิ่ง run เข้ามาที่ที่ตัวนี้ของเราได้เลยนะครับ ผ่านมือถือนะครับผม มันก็จะ sync หากันเพียงแค่เรากด add rig เข้าไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าชื่อจะเป็น no name มาแล้วเห็นไหมฮะเร็วไหมครับ ชื่อก็จะเป็น no name นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่า ทีนี้พอมันเป็น no name เสร็จปุ๊บ เหมืองตัวเนี้ยจะต้องมีการเซตค่า config ต่างๆ แล้วก็ไปดำเนินการเซตค่า config แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เราก็กดลบได้นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อไป อ่ะ อย่างอันนี้ผมก็จะเป็น rig ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า นะฮะ เป็น RX ห้าแปดศูนย์ หกใบนะครับ
อันนี้ก็สามารถแก้ไขที่หลังได้ใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็แก้ไขทีหลังได้นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็กด save ไปนะครับ rig ก็จะ reboot ทันทีนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่นะครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆ ง่ายๆๆนะฮะ อันนี้ผมก็รอ รอ rig ตัวนี้ให้ทำงานนะครับ ก็จะเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ ในส่วนของตัว overclocking นะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีแค่นั้นเอง rig เราก็จะทำงานโดยสมบูรณ์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ช่อง KIDKUNG Expert Mining แล้วก็ เจ พี เอ็กซ์ เอ ด้วยครับผม เหมือน เจ พี เอ็กซ์ เอ ขาดคน sub อยู่ ส่วน KIDKUNG ก็ขาดชั่วโมงวิวนะครับ
ไม่เอาอยู่
ก็ฝากฝากวิว ฝากดูดูกันด้วยนะครับ จะได้มีแรงมาทำคลิปให้เพื่อนๆต่อนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว rig RX ห้าแปดศูนย์ นะครับ Gigabyte แล้วก็ Sapphire นะครับ ทั้งหมด หก ใบด้วยกันนะครับ ก็ดำเนินการติดตั้งนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับ running เลยนะครับ ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะฮะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ KIDKUNG Expert Mining ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ